สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch เมื่อสักครู่นี้นุชเดินออกมาข้างนอกนะคะ แถวๆใกล้กับอพาร์ตเมนต์ที่นุชอยู่เลยค่ะแล้วก็มาเจอ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ตอนแรกนุชก็ไม่แน่ใจ นึกว่าเป็นแบบพวกผลไม้อะไรพวกนี้นะคะ แต่พอมาดูใกล้ๆจริงๆแล้วก็ เป็นดอกไม้สีแดงค่ะสวยมากๆเลย จำได้ว่าเมื่อปีที่แล้ว นุชเคยเอาลงให้ดู ดอกไม้ที่เป็นชนิดเดียวกันนี้นะคะแต่ว่าอันนั้นจะเป็นสีส้มนะคะเพื่อนๆแต่ว่าตรงนี้จะเป็นดอกสีแดง นี่ค่ะโห ดูสิ สวยทะลุจอเลยนะคะนี่ แดงสดมากๆเลยค่ะ มีเยอะด้วยนะคะ จะให้ดูตรงไหนก่อนดี ดูตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน โอ้โหสี นี่สดสด ช่วงนี้ดอกไม้จะออกมาเยอะแยะเลยนะคะ พยายามจะ ถ่ายคลิปให้ได้ ทุกๆชนิดเลย คือ จะต้องพยายามเดินออกมาข้างนอกนะคะถึงจะ ได้เจอดอกไม้สวยๆ แต่ว่าตรงที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้ก็ อยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของนุชเองเลยค่ะ ก็เลยถ่ายคลิปได้ง่ายๆเลย ด้านในก็มีนะคะ เดี๋ยวจะ พยายามเข้าไป ให้ได้ว่า จะถึงหรือเปล่า ช่อนี้ก็สวยนะ สีแดงแดง ที่ลงไปปีที่แล้วเป็นสีส้มก็สวยนะคะ สวยไม่แพ้กันเลยแต่ว่าดอกสีแดงนี่นุชเพิ่งจะเคยเห็นค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะมีแต่แค่สีส้มนะคะ นี่มีสีแดงด้วย ไปดูตอนที่ เขายังเป็นดอกตุมๆไหมคะตรงนี้มี ที่ยังเป็นดอกตุมๆอยู่ จะเอากล้องเข้าไปยังไงดี นี่นะคะ นี่ยังเป็นดอกตุมๆ แล้วก็ข้างในนี้ บานแล้ว ได้ไหมอุ้ยตายละ โอ้โห เดี๋ยวนะคะ กล้องไปโดน คือใบไม้มาโดนกล้องตรงซูมพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวนุชจะต้องขออนุญาตย้อนกลับมาที่เดิมก่อนนะคะ โอ้ยขอโทษด้วย มัน ออกมาเร็วไปหน่อย ใบไม้มาชนค่ะเมื่อสักครู่นี้ อ๋อลืมรายงานไปว่าณตอนที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่นะคะ ก็เป็นเวลาประมาณ 6:30 เกือบจะมืดแล้วนะคะ อุณหภูมิของสวีเดนอยู่ที่ 20 องศาค่ะ โอเคนะคะก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้เดี๋ยว รอดูดอกไม้สวยๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด